เอานะ เฮาไปเบิ่งดู เพิ่นว่าพันหญ้าอยู่ได้นะพุ่น พันหญ้าอยู่เพิ่นว่า อู้ พันหญ้าอุ้มลุ่ม ไปเบิ่งดู จริงหรือเปล่า โอ้
ผ่านอยู่นี่เนาะ
อู้ อาจารย์เด้นี่ อาจารย์เด้นี่
หมายก็คือเด้ครับ เป็นดุกเป็นช่อน ดุกเป็นช่อน ปลาไหล
โอ้ มีโอกาส มีโอกาสนี่ เฮ้ย ได้การ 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 โอ้ ได้การแล้ว ได้การแล้ว เวทแต่ทีนี้เนาะ โอ้ มันดึงลงนี้สิ โอ้ ดึงลงนี่เนาะ โอ้โห ผมไม่ได้เล่นเลย ตรงนี้มันดีสิ ไม้นะ สุดยอดเลยไม้นี่ สุดยอดเลยเฮา เดี๋ยวพอสิลวงไปก่อนเด้อผม เดี๋ยวสิลวงไปก่อน ฮะ
ถือว่าผ่านครับผม แต่ยังไม่ทันหล่อนเนาะ
แม่น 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 แม่น
ถือว่า
แม่น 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 แม่น
นะครับ หลังนี้ครับ
เดี๋ยวเลย แกน่ะมีบ่
มี หลัง
โอ้ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวเข้าไปหั้นละ
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปหั้นละก่อน เอานะ เห็นแล้ว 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 เจอแล้ว เดี๋ยวไปตีหางเรือเลย ตีเอาหางเรือเข้าไปเลย มันจั่งง่าย บ่ต้องถอยหัวถอยหางนะ แม่น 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 มันสุดยอดจะได้เรื่อง เอาเดินหน้าจักหน้อยบาดนี้เฮา แม่น้ำคักคักมื้อนี้